และสุดท้ายพวกเขาได้ร่วมทำงานกับบริษัทผู้สร้างภาพยนตร์ขนาดเล็กเจ้าหนึ่งด้วยการตกลงร่วมกันว่าบริษัทจะให้อิสระในการสร้างโดยไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากนัก Saw ภาคแรกเริ่มถ่ายทำด้วยการใช้เงินทุนราว หนึ่งล้านสองแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นเงินที่ไม่มากด้วยทุนสร้างที่ไม่สูงมากทำให้เจมส์วานได้ใช้แนวคิดในการถ่ายทำภาพยนตร์แบบเรื่อง Blair Witch Project ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ถ่ายทำด้วยทุนแบบจำกัดโดยการวางเนื้อเรื่องภายในห้องปิด ซึ่งด้วยเหตุผลนี้จึงเหมาะสมกับทุนของการสร้าง และเมื่อหนังได้ออกฉายในช่วงฮาโลวีนปี สองพันสี่ ก็กลายเป็นภาพยนตร์ม้ามืดที่กวาดรายได้ไปทั่วโลกราว หนึ่งร้อยสาม ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เจมส์วานและลีวานเนลเริ่มเป็นที่รู้จัก และหนังก็ทำกำไรแบบถล่มทลาย จนไลออนเกตที่เป็นผู้จัดจำหน่ายหนังเร่งให้มีการสร้างภาพยนตร์ต่อเพื่อให้ทันออกฉายในช่วงฮาโลวีนของปี สองพันห้า